สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนมาพบกับสาวดอยนาแกชีวิตบ้านๆคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้สิมาถ่ายบรรยากาศในร้านกาแฟน้อยๆของสาวดอยให้เบิ่งเด้อค่ะ เป็นร้านกาแฟอยู่บ้านตัวเองนะคะ เปิดชิลๆธรรมชาติสวยงามอยู่บนยอดเขานะคะ ผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็แวะได้เด้อค่ะอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมนะคะ มาฮอดอำเภอนาแกนะคะ จะเห็นถนนข้างที่ว่าการอำเภอเนาะค่ะ ก็ตรงขึ้นมาเลยค่ะ เส้นเดียวล่ะค่ะ อยู่ติดถนนเลยค่ะ ร้านก็ได้ประมาณสามหรือสี่กิโลนะคะ จนกว่าจะเห็นป้ายร้านกาแฟนะคะ โชคชดาคอฟฟี่เนาะค่ะ ใกล้ๆกับวัดกับใกล้กับภูเขานะคะ พอมาเรื่อยๆออกมาจากอำเภอนาแกนี่ประมาณสามหรือสี่กิโลเริ่มสังเกตเลยค่ะ ไม่มีร้านอื่นนะคะ จะเห็นสะพานปูนเล็กๆนะคะ แล้วก็เลยสะพานปูนมาก็จะเห็นป้ายร้านกาแฟร้านกาแฟนี่แหละค่ะ อยู่บนยอดเขามีอยู่ร้านเดียวเด้อค่ะ อยู่นี่ เอาบรรยากาศมาให้เบิ่งเนาะค่ะ ภายในร้านนะคะ บรรยากาศภายในร้านนะคะให้ชม นี่ค่ะบรรยากาศที่นี่นะคะใครผ่านไปผ่านมาก็แวะได้เด้อค่ะนะคะ มีขนมนะคะ มีเมนูกาแฟ มีชาเย็นนะคะ มีโอ้หลากหลายเมนูนะคะ น้ำผึ้งโซดามะนาวเนาะ น้ำผึ้งโซดามะนาวนะคะ ชาเขียวปั่นเย็นเนาะค่ะ แล้วก็มีโกโก้นะคะ มีโอเลี้ยง มีชานมเย็นเนาะค่ะ หลากหลายนะคะ กาแฟแท้เด้อค่ะที่นี่นะคะ กาแฟร้อนนะคะ กาแฟขี้ชะมดนะคะสะดอยสิเอากาแฟขี้ชะมดมาให้ชิมเลยค่ะ แล้วก็ส่วนกาแฟเย็นกาแฟปั่นนะคะ เป็นกาแฟสดนะคะ บรรยากาศสบายสบายนะคะ ทุกเมนู สามสิบเก้า บาทเด้อค่ะ มีที่นั่งไว้เรียบร้อย มีขนมปัง มีหลากหลายนะคะ ก็มีนะคะ รักนะคะที่ขายดีนะคะ ก็คือสตรอเบอรี่ปั่นเป็นสตรอเบอรี่สดเด้อค่ะ บ่แม่นว่าสด สด สดแท้ๆ สดแต่ว่าแบบเฮาสั่งมานะคะ แบบ แช่อัดเย็นเนาะ ถ้า ถ้าบ่แม่นตามฤดูกาลก็คือลูกสตรอเบอรี่แล้วก็อัดเย็นมา เพราะว่ามันถ้าบ่ บ่แม่นหน้ามันอีหลีมันก็สิบ่มีนะคะ ก็ต้องอาศัยแบบนี้ แต่ผู้ใดอยากกินเนื้อแท้ๆสดๆเลยก็ต้องมาหน้าสตรอเบอรี่ซึ่งหน้าหนาวเนาะค่ะ นะคะ หลังจากนั้นถ้าคือบ่แม่นก็เฮาก็สิ เอาสตรอเบอรี่ที่แบบแช่แข็งเนาะค่ะ แต่เป็นเนื้อล้วนๆนะคะ แล้วก็น้ำผึ้งโซดามะนาวค่ะ ที่ขายดีที่สุดเนาะค่ะ แล้วก็มีเผือกเย็นเนาะค่ะ แคนตาลูปเย็นปั่นนะคะ หลากหลายเมนูเนาะค่ะ แต่นี่เป็นแนะนำที่ว่าขายดีนะคะ ชาเขียวเนาะค่ะ แซ่บๆนะนี่ค่ะบรรยากาศนะคะ มานั่งชิลๆบรรยากาศสบายๆเนาะค่ะ หน้าหนาวนะคะ ช่วงนี้อากาศหนาวนะคะพี่น้อง ลมก็แห้งพร้อมนะคะ ลมแรงเนาะค่ะ อากาศหนาว แต่ดีก็ยังมีแสงแดดด้วยค่ะนี่ ลม หนาวดีขนาดค่ะ ทั้งลมทั้งหนาว แต่ว่ายังมีแสงแดดเนาะค่ะ มีแสงแดดนะคะ รำไร ปิดประตูค่ะ นี่แหละค่ะ บรรยากาศดีๆมาให้ชมนะคะ ค่ะ จังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเข้ามากดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตามให้สาวดอยนาแกชีวิตบ้านๆนำแน่เด้อค่ะ ส่วนท่านใดเข้ามาแล้วก็ขอขอบพระคุณค่ะ บ้านพี่เมืองน้องของเฮานะคะ ฝั่งไทยฝั่งลาวและก็ต่างประเทศนำเนาะค่ะ ให้การติดตามสนับสนุนสาวดอยนาแกชีวิตบ้านๆมาโดยตลอดนะคะ วิถีชีวิตบ้านๆชนบทเฮานะคะ อยู่แบบพอเพียงมีความสุขนะคะ สำหรับมื้อนี้พอแค่นี้แหละเนาะค่ะ ค่อยพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อๆไปนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขประสบความสำเร็จนะคะ ค่อยเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ พามาชมบรรยากาศข้างนอกนิดนึงนะคะ ก่อนที่เราจะไปเนาะค่ะ นี่นะคะ บรรยากาศสบายสบายชิวๆนะคะ นี่แหละค่ะ บ้านๆชิวๆนะ ชิวๆนะคะ กำลังสิต่อเติมเฮ็ดใหม่ให้บรรยากาศเป็นตานั่งนะคะ ข้างนอกนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ต่อเติมจังตรงนี้นิดนึงนะคะ อีกนิดนึงกำลังทำนะคะนี่ เนี่ยกำลังทำนะคะ เดี๋ยวค่อยมาพ้อกันใหม่เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ